อย่าไปอิจฉาชีวิตใคร เห็นใครเขาดีกว่าก็โมทนากับเขา ส่วนใครที่คิดร้ายกับเรา เราก็แค่ไม่คิดร้ายกับเขา เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองไปนะโยม เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองไป นะเราอย่าไปอิจฉาใครเนี่ย สร้างเหตุแห่งการไม่อิจฉาใคร เห็นใครเขาได้ดีกว่า เขาร่ำรวยกว่า เขามียศมีศักดิ์ที่สูงกว่า ก็อย่าไปอิจฉาเขา โมทนาสาธุกับเขา โมทนากับเขา ส่วนใครที่ยุ่งกับชีวิตเรา เบียดเบียนชีวิตเราก็อย่าไป ตอแย อย่าไปตอบโต้ อย่าไปตอบสนองอะไรกับเขา เดี๋ยวก็ก็แพ้ภัยตัวเอง มันก็เป็นธรรมดา เมื่อเราสร้างเหตุดีด้วยการไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร ในเรื่องราวเมื่อวานจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามทีวันนี้ล้างไพ่ให้หมดทุกอย่าง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยการคิดดีพูดดีตั้งแต่เช้าๆ แล้วก็เริ่มต้นทำงาน อย่างผู้ที่มีธรรมะต่อไป อะไรก็ตามทีทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นจากจิตของเราทั้งนั้น เมื่อจิตเราคิดดี การพูดการกระทำของเราก็ดี เห็นใครเขาได้ดีก็โมทนากับเขา ส่วนใครที่คิดร้ายกับเรานะ เราก็แค่ไม่คิดร้ายกับเขา เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง นี่เป็นเรื่องธรรมดา สร้างเหตุดีก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้สร้างนั่นแหละ เมื่อวานกับวันนี้จะดีไม่ดี ก็คนคนนี้นี่แหละ ที่เป็นคนคิดเอง ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ